หลายต่อหลายอย่างมันเกิดขึ้นครับกับนักเตะคนนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่ยักษ์สำหรับน้องๆในทีม เป็นยักษ์ใหญ่ใจดีของแฟนบอลด้วย แล้วก็นะครับกลายเป็นพระเอกหนึ่งในพระเอกในดวงใจของแฟนบอลในช่วง คิงส์คัพ ที่ผ่านมาเลยครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของพี่ใหญ่คนนี้ครับ พี่ยักษ์คนนี้เลยฮะ เอเลียส ดอเลาะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับ ทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับ ผมก็กลับมาประจำการตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปสักประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ เพราะว่าไป ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ ในช่วงที่ทีมชาติไทยเนี่ยไปเตะนะครับศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ นะครับครั้งที่ 50 แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนแชมป์ คิงส์คัพ กลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีเต็มครับ โดยก็อยากจะไปพูดถึงนักเตะคนหนึ่งครับที่ ขอชื่นชมเลยครับ เล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ คุมแนวรับอย่างยอดเยี่ยม และนี่คือนักเตะคนสุดท้ายนะครับที่ออกจากสนามในเกมรอบชิงชนะเลิศในฐานะกัปตันทีมนะครับ นั่นก็คือเอเลียส ดอเลาะฮะเขามีความผูกพันนะครับกับสงขลานะครับกับสนามตินสุรานนท์เพราะว่าเป็นอดีตนักเตะที่มาจากยุโรปแล้วก็เริ่มเล่นที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ลีกสูงสุดนะฮะเป็นลีกรองครับกับสงขลายูไนเต็ดเมื่อปี 2015 หรือ 9 ปีที่ผ่านมานะฮะไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นนะครับ 9 ปีต่อมาเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้แชมป์ คิงส์คัพ กับทีมชาติไทยนะแล้วก็เคยก้าวไปถึงการเล่นในระดับสูงนะครับในระดับลีกสูงสุดกับทางด้านของการท่าเรือ FC แล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติไทยด้วยในวัย 31 ปี หลายต่อหลายอย่างมันเกิดขึ้นครับกับนักเตะคนนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพี่ยักษ์สำหรับน้องๆในทีม เป็นยักษ์ใหญ่ใจดีของแฟนบอลด้วย แล้วก็ภาพที่น่ารักนะครับของทางด้านเอเลียสเนี่ยก็คือพอจบเกมปุ๊บเขามีปลอกแขนอยู่ที่แขนเนาะเพราะว่าทางกัปตันทีมตัวจริงอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ชนาธิปเนี่ยยิงเข้าไปแล้วนะครับทำให้ทีมเนี่ยชนะซีเรียนะครับแบบบุดหวิดเลยนะครับในเกมวันนั้นวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของพี่ใหญ่คนนี้ครับพี่ยักษ์คนนี้เลยฮะเอเลียส ดอเลาะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ช่องก็เกินกว่า 50,000 sub แล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนกันต่อไปนะครับเอเลียส ดอเลาะนะครับชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือยูเซฟ เอเลียส ดอเลาะนะครับเป็นนักเตะทีมชาติไทยนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งนะครับเป็น Swedish ไทยนะครับโดยฝั่งของไทยเนี่ยเขามีเชื้อสายจากทางภาคใต้นะครับโดยคุณพ่อก็คืออิสมาเอล ดอเลาะนะครับเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนคุณแม่นะครับเป็นชาวสวีเดนคือคุณแม่ชาลอตดอเลาะนะครับโดยคุณพ่อเนี่ยไปเจอกับคุณแม่นะครับที่ประเทศสวีเดนโดยตอนนั้นเนี่ยไปเรียนรู้นะครับด้านเทคนิคที่ประเทศสวีเดนแล้วก็เป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้วนะครับส่วนคุณแม่ชาลอตเป็นนักฟุตบอลนะครับสวีเดนเนี่ยใน แถบสแกนดิเนเวียนนะครับสวีเดน นอร์เวย์พวกนี้นะครับก็จะมีผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะชอบเล่นฟุตบอลกันมากเลยนะครับแล้วก็ทีมชาติของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นสวีเดนนอร์เวย์ก็จะค่อนข้างที่จะเก่งนะครับในระดับโลก โดยคุณแม่ชาลอตนะครับก็เล่นในระดับลีกของ Swedish สำหรับฟุตบอลหญิงในช่วงเวลานั้น แล้วก็มาเจอกับคุณพ่อนะครับ อิสมาเอดอเลาะนั่นเองนะครับหลังจากนั้นทั้งคู่ก็พบรักกันแล้วก็มีลูกกันนะฮะก็คือทางด้านของเอเลียสดอเลาะเอเลียสดอเลาะเนี่ยเกิดนะครับในวันที่ 24 เมษายนของปีพศเนี่ย 2536 นะครับก็ในปี 1993 นั่นเอง ปีนี้ก็อายุ 31 ปี อายุก็เทียบเท่ากับทางด้านของรุ่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ธนบูลเกษารัตน์นะครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกรณ์เปรมพักอะไรประมาณนี้ โดยเอเลียสดอเลาะเนี่ยเกิดในเมืองดอลบี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน แล้วก็หลังจากนั้นในวัยประมาณ 6 ขวบนะครับเอเลียสก็ได้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนในจังหวัดนราธิวาสบ้านเกิดของคุณพ่อนะครับสือที่พิมานวิทย์จังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กำปงบารูเนี่ยเวลาสั้นๆนะครับในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ของทางด้านเอเลียสเนี่ยมีอาการป่วยนะครับที่ประเทศสวีเดนก็เลยลูกเนี่ยก็เลยต้องมาอยู่ที่ประเทศไทย แต่ว่าหลังจากนั้นครับคุณพ่อคุณแม่ก็มีความคิดถึงลูกๆนะครับที่ถูกย้ายมาเรียนที่นราธิวาสทางด้านของเอเลียสนะครับแล้วก็พี่น้องเนี่ยก็ต้องย้ายกลับไปที่ประเทศสวีเดน โดยประเทศสวีเดนเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับโดยเป็นประเทศที่มีการส่งเสริมให้คนในประเทศมีการเล่นกีฬาเป็นรัฐสวัสดิการที่ยอดเยี่ยมนะครับมีสนามกีฬาที่พร้อมนะครับมีอุปกรณ์การกีฬาที่ค่อนข้างได้มาตรฐานเอเลียสเป็นคนที่ตัวใหญ่ชอบเล่นกีฬา ตอนนั้นเขาก็เลือกเล่นกีฬานะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงลานกีฬาต่างๆ ช่วงหน้าร้อนนะครับก็ได้เล่นฟุตบอลในสนามหญ้าจริง ช่วงหน้าหนาวเขาก็มีสนามหญ้าเทียมให้เด็กๆเล่น เขาเลือกเล่นหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล กีฬาฟอร์บอล ปิงปองวอลเลย์บอลเขาสามารถที่จะเข้าถึงกีฬาชนิดต่างๆ แต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดกีฬาที่เขาชอบที่สุดแน่นอนครับเด็กผู้ชายในสวีเดนฟุตบอลครับซึ่งหลังจากนั้นครับทางด้านของเอเลียสเนี่ยก็เริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆนะครับจากการสนับสนุนอย่างชัดเจนของทางด้านของรัฐบาลที่นั่นเอเลียสเนี่ยเขาจะชอบพูดถึงรัฐสวัสดิการที่เขาได้เจอที่สวีเดนว่าที่นั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งเสริมเด็กๆเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้รับการฝึกฝนจนได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างจริงๆจังๆที่ประเทศสวีเดน โดยตัวเขาเนี่ยได้เริ่มเล่นนะครับกับสโมสรฟุตบอลอาชีพจริงๆจังๆก็คือสโมสรลุน BK ในชุดอายุไม่เกิน 19 ปี ตอนนั้นเขาอายุ 16 ปี แล้วก็ได้อยู่กับ Academy ของลุน BK เนี่ยมาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้เป็นกัปตันทีมของลุน BK แล้วก็เคยคว้าแชมป์ลีกเยาวชนด้วย ก่อนจะถูกผลักดันนะครับขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสร รวมทั้งหมดเนี่ย21 เกมนะครับในฤดูกาล 2013 แล้วก็ 2014 โดยฤดูกาล 2013 เนี่ยลงไป 19 นัดนะครับยิงไปได้ 2 ประตู ส่วนฤดูกาล 2014 ลงสนามไปเพียงแค่ 2 เกมนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะยิงได้ รวมทั้งหมดคือ 21 เกมนะครับสำหรับทางด้านของเอเลียสดอเลาะกับลุน BK หลังจากนั้นครับในช่วงหลังจากจบฤดูกาล 2014 ซึ่งสโมสรในสแกนดิเนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กสวีเดนในพวกนี้เนี่ยการแข่งขันฟุตบอลลีกของเขาเนี่ยจะไม่เป็นกลางปีไปถึงกลางปีเหมือนกับฟุตบอลลีกยุโรปที่อื่นๆเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวของเขาหนาวมากจนไม่สามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้ลีกสแกนดิเนเวียนส่วนใหญ่เขาจะเล่นต้นปีไปท้ายปีนะครับส่วนหน้าหนาวเนี่ยธันวามกรากุมภาอะไรพวกนี้เขาจะปิดฤดูกาลนะครับประมาณนั้นหลังจากจบฤดูกาล 2014 นะครับทางด้านของเอเลียส ดอเลาะเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเขาก็เดินทางมาที่ประเทศไทยกลับมาเยี่ยมญาตินะครับที่จังหวัดนราธิวาสหลังจากที่ไม่ได้กลับมาที่จังหวัดนราธิวาสหลายต่อหลายปีแล้วก็ช่วงเวลานั้นเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วก็ต้องหาทีมที่จะฝึกซ้อมหาทีมที่จะรักษาสภาพความฟิตของร่างกายซึ่งนั่นก็ทำให้คุณพ่อนะครับก็มี connection ในจังหวัดนราธิวาส connection ในวงการฟุตบอลในภาคใต้ก็ช่วยติดต่อทางด้านของทีมสงขลายูไนเต็ดตอนนั้นอยู่ในลีกดิวิชั่น 1 ของประเทศไทยสงขลายูไนเต็ดเนี่ยก็คือพื้นฐานทีมก็คือเคยเป็นวัวชนยูไนเต็ดที่อยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกมาก่อนก่อนที่จะตกชั้นนะครับเป็นสงขลายูไนเต็ดในช่วงปี 2014 ปี 2015 2016 ประมาณนี้นะครับฝึกซ้อมกับทีมสงขลายูไนเต็ดดิวิชั่น 1 สำหรับเอเลียส ดอเลาะนะครับซ้อมไปซ้อมมาการฝึกซ้อม potential ต่างๆ performance ต่างๆของทางด้านเอเลียส ดอเลาะถือว่าดีมากๆแล้วก็ความสามารถรูปร่างทักษะต่างๆความสูงกว่า 196 เซนติเมตรเกือบ 2 เมตรแล้วก็เป็นโควต้าไทยด้วยก็ทำให้หลังจากนั้นครับวัวชนแดนใต้หรือว่าสงขลายูไนเต็ดในสมัยนั้นจับเอเลียส ดอเลาะเซ็นสัญญาเลยครับโดยเอเลียสเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ไปอยู่กับลุน BK อีกหนึ่งฤดูกาลก่อนที่จะย้ายนะครับย้ายมาที่สงขลายูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในปี 2016 โดยสวมเสื้อหมายเลข 4 ที่ตัวเองเนี่ยเคยใส่นะครับกับทีมลุน BK แล้วก็เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับในวันที่เปิดตัวเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมาอยู่สงขลาก็คือมาฝึกซ้อมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาชื่นชอบบรรยากาศของสงขลาเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเมืองนึงนะครับเท่าที่ เขาเนี่ยเคยสัมผัสแล้วก็แม้ว่าจะเพิ่งตกชั้นลงมาจากลีกสูงสุดก็ตามนะครับช่วงนั้นสงขลาเนี่ยตกชั้นลงมาหลังจากที่ใช้ชื่อวัวชนยูไนเต็ดแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาที่อาจจะไม่ได้เล่นในลีกสูงสุดเขารู้สึกว่าเขาชอบบรรยากาศเขาชอบเมืองนี้เขาชอบสนามอย่างตินสุรนนท์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีแฟนบอลที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยอายุเพียงแค่22 ปีแล้วเขาอยากเริ่มต้นนะครับนับหนึ่งกับลีกไทยกับทีมนี้ก่อนเพื่อว่าตัวเองเนี่ยจะไต่เต้าขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดแล้วก็มันอาจจะค่อนข้างง่ายกับการปรับตัวด้วยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเคยอยู่ภาคใต้มาก่อนเคยใช้ชีวิตสั้นๆที่จังหวัดนราธิวาสบ้านเกิดของคุณพ่อหลังจากนั้นนะครับเอเลียส ดอเลาะก็อยู่กับทีมสงขลานะครับในปี 2015 แล้วก็ 2016 โดยในปี 2016 ถือว่าเป็นปีที่มีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะครับของเอเลียส ดอเลาะที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้ก้าวกระเถิบจากลีกรองนะครับขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดในปี 2015 การท่าเรือ FC ครับทีมใหญ่ big name เลยครับจากลีกสูงสุดของประเทศไทยตกชั้นลงมาสู่ดิวิชั่น 1 หรือว่าลีกรองของประเทศไทยในปี 2016 และต้องมาเจอกับสงขลายูไนเต็ดทำให้สิงห์เจ้าท่าเนี่ยได้เตะตานักเตะคนนี้ครับนั่นก็คือทางด้านของเอเลียส ดอเลาะแล้วก็ดึงตัว มาร่วมทีมสิงห์เจ้าท่า และหลังจากนั้นทางด้านของเอเลียส ดอเลาะก็ย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ FC นะครับพร้อมๆกับเซร์คิโอ ซัวเรสที่เป็นอดีตกองหน้าของการท่าเรือเช่นเดียวกันชาวสเปนนะครับที่เคยอยู่กับทางด้านของสงขลายูไนเต็ดในยุคที่มีทางด้านของเอเลียสเนี่ยแหละฮะก็ย้ายมาอยู่กับการท่าเรือพร้อมๆกันเลยเพราะว่า2รายนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะแม่เหล็กของสงขลาในสมัยนั้นแล้วก็เล่นได้ดีมากนะครับในศึกฟุตบอลดิวิชั่น1ก็ได้ย้ายมาอยู่กับการท่าเรือคือได้เล่นดิวิชั่น1ไปเรื่อยๆจนทีมใหญ่ทีมนึงและกลายเป็นตัวหลักตัวจริงหลังจากนั้นครับมีสถิติลงเล่นทุกรายการนะครับ158 เกมยิงไป10ประตูนะครับในปี 2017 เขาเริ่มต้นเล่นกับการท่าเรือในลีกนะลงสนามไป29 เกมนะครับแล้วก็มาปี 2018 ลงสนามไป 23 เกมในลีกแล้วก็สามารถยิงประตูในลีกสูงสุดได้ครั้งแรกนะครับในเกมที่การท่าเรือนะครับบุกไปเอาชนะราชนาวี 5-0 ในวันที่ 29 กันยายนของปี 2018 นะครับแล้วก็ปี 2019 ลงสนาม 28 เกมในลีกสูงสุดยิงไป 2 ประตูแล้วก็ช่วยให้การท่าเรือนะครับคว้าแชมป์ FA คัพด้วยในปี 2019 แล้วก็ต่อมาปี 2020 ลงสนามไป 22 เกมแล้วก็ปี 2021 ถึง 2022 ลงสนามไป 13 เกมแล้วปี 2022 ถึง 2023 ลงสนามไป 19 เกมยิงไป 2 ประตูซึ่งนั่นคือฤดูกาลสุดท้ายที่เอเลียส ดอเลาะอยู่กับการท่าเรือหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับบาหลียูไนเต็ดในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศอินโดนีเซียซึ่งตอนนี้เขาก็ยังอยู่กับบาหลียูไนเต็ดนะครับ3ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนี่คือนักเตะไทยรายแรกในรอบ 14 ปีที่ย้ายไปอยู่ลีกสูงสุดของประเทศอินโดนีเซียนะครับนักเตะในระดับทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อจากทางด้านของสุชาวนุชนุ่มแล้วก็ทางด้านของสินทวีชัยหาดไทยรัตนกุลเคยไปอยู่กับเปอร์ซิบบันดุงในลีกประเทศอินโดนีเซียเมื่อประมาณสัก 14 ปีที่แล้วแล้วก็ในส่วนของทีมชาติไทยครับในส่วนของทีมชาติไทยเนี่ยทางด้านของเอเลียส ดอเลาะก็มีความฝันนะครับกับคุณพ่อที่เป็นคนไทยเป็นชาวนราธิวาสแล้วก็ชื่นชอบฟุตบอลคุณแม่เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่สวีเดนตอนนี้คุณแม่ก็ไม่อยู่แล้วหลังจากมีการป่วยประมาณสัก 20-30 ปีเลยทีเดียวนะครับเป็นความฝันของเอเลียสแล้วก็คุณพ่อตั้งแต่เด็กๆครับที่อยากจะติดทีมชาติไทยตัวเขาเนี่ยเคยมาอยู่ใช้ชีวิตที่นราธิวาสตอนเด็กๆอายุประมาณสัก22นะครับมาฝึกซ้อมที่สงขลาแล้วก็เคยบอกกับคุณพ่อว่าอยากจะติดทีมชาติไทยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มอินกับฟุตบอลไทยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอินกับฟุตบอลถ้าใครดูเขานะเขาเป็นคนที่มี passion ในการเล่นในเกมค่อนข้างสูงและสุดท้ายครับเขาก็ได้ติดทีมชาติไทยจริงๆในช่วงที่อยู่กับการท่าเรือ FC โดยเกมแรกนะครับกับทีมชาติไทยเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่กับทางด้านของอากิระนิชิโนะในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดทีมชาติไทยเรื่อยมาจนถึงยุคมาโน่โพกิ้งเคยคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปี 2020 ที่กระเถิบมาเล่นในปี 2021 แล้วก็ล่าสุดครับกับทีมชาติไทยในยุคของมาซาทาดะอิชิอิก็ติดอย่างต่อเนื่องและเป็นตัวหลักตัวจริงด้วยในวัย 31 ปีที่มีความแข็งแกร่งทั้งกล้ามเนื้อความแข็งแกร่งทั้งร่างกายความสูง 196 เซนติเมตรแล้วก็มี การสื่อสารที่ดีกับนักเตะรายอื่นๆที่เป็นนักเตะที่ใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่นอกเหนือจากภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสมิเคลสันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโจนาธานเข็มดีหรือว่าแดนกลางที่ช่วงหลังๆก็มีวิลเลียมไวเดอร์เชอร์เอยอะไรเอยนะครับตัวเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนคนที่สามารถสื่อสารในภาษาอังกฤษได้ดีอยู่แล้วแล้วก็สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ระดับหนึ่งด้วยก็เป็นตัวเชื่อมในการอยู่ในแดนหลังที่ดีมากๆให้กับมาซาทาดะ อิชิอินะครับนี่คือเรื่องของฟุตบอลก็ยอดเยี่ยมนะครับเรื่องของการสื่อสารภายในทีมก็ยอดเยี่ยมเวลาที่ต้องชนต้องลุยต้องมุทะลุดุดันในเกมเขาก็เป็นคนที่เข้าไปสู้เข้าไปออกหน้าแทนเพื่อนก็เลยกลายเป็นพี่ยักษ์ใจดีของน้องๆด้วยในยุคนี้นะครับทางด้านของมาซาทาดะ อิชิอิใช้งานเอเลียส ดอเลาะอย่างต่อเนื่องก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะคว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 กับทีมชาติไทยและน่าเหลือเชื่อครับแชมป์ครั้งนี้นะครับในรอบ 7 ปีเต็มคิงส์คัพครั้งนี้กลับไปเตะที่ภาคใต้ไปเตะที่สงขลาไปเตะที่สนามตินสุรานนท์และเป็นสนามที่เอเลียส ดอเลาะเคยเล่นอยู่ที่นี่กับสงขลายูไนเต็ดเมื่อประมาณสัก 9 ปี 8-9 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็คนที่ซื้อตัวดึงตัวตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วงเวลานั้นก็คือการท่าเรือ FC มีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นประธานสโมสรก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่ซื้อตัวนะครับแล้วตอนนี้แกก็เป็นนายกสมาคมอีกคือทุกอย่างครับ มันเสริมให้มันเป็นเหมือนเป็นบทนะฮะที่ทำให้พี่ยักษ์ใจดีคนนี้นะครับกลายเป็นพระเอกหนึ่งในพระเอกในดวงใจของแฟนบอลในช่วง Kings Cup ที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็คนสุดท้ายที่ได้ใส่ปลอกแขนในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เกมจะจบลงก็ดันเป็นแกครับเพราะว่าคนที่สวมปลอกแขนตัวจริงเป็นกัปตันทีมตัวจริงอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ยิงประตูชัยเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนตัวออกทำให้รองกัปตันทีมอย่างเอเลียสได้สวมปลอกแขนแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักอย่างที่บอกไปครับเขาก็เอาปลอกแขนไปคืนให้ชนาธิปหลังจากจบเกมเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับกัปตันทีมตัวจริงนี่นะฮะเรื่องราวของเอเลียส ดอเลาะจากเด็กเชื้อสายไทยเชื้อสายนราธิวาสที่ไปเติบโตนะครับที่ประเทศสวีเดนก่อนที่สุดท้ายจะได้กลับมารับใช้ชาติบ้านเกิดของคุณพ่อแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับสำหรับเอเลียส ดอเลาะนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับเรื่องราวของเอเลียสแล้วก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆเรื่องราวสนุกๆนะครับทาง JohnStory ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ